ไม่ได้เอาอะไรเลยพวกน้ำเนี่ย
โอ้หมาเล่นบอลนะครับหมาเล่นบอลหมาเล่นบอล
เฮ้ย โอ้
ลิงหมาชิงบอลหมาชิงบอล
วัดนี่นั่นจ้ะ
ไม่มีข้าว
ทำไมอ่ะ
จะไปดูหนัง แดกจะดูอะไร
เดอะมารีน
พี่ลองให้มันกระโดดดิพี่แดงจะถ่าย
คนนี่
เฮ้ยต้อง
เอาไปเก็บเลย
เฮ้ย ไม่มียาแก้ไอไหม พี่พง
วิให้มันกระโดดดิ
เฮ้ยฟรีคิก เฮ้ย
หมาชิงบอลครับหมาชิงบอล
ให้โป้ให้วีดีวีอ่ะ
โยนโยนทำไมไม่โยนเรา
แมวโยนแมว
โยนดิ
โยนเลย
โยน
เฮ้ยปาไปทางนี้
เดี๋ยวรู้เลยต้องวิ่ง
ฟรีคิก
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เนี่ย
เอาให้มันกินต่อเลยเออ
เร็วยังไม่แม่
โป่งโป่ง
ก็โยนให้รอบๆดิมันจะได้ตาม
โยน
โป๊ะ
ต้องให้มันเด้งดินดินด้วย
เตะเตะลงพื้นนี่เตะลงพื้นนี่
พี่โป้เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยละเหนื่อยละ
เหนื่อยหมดแรงพอเลยเนี่ย
ตัวตลกเขารู้มึงกับโบ
น่ากินชิ้นหมดเลย
เออต้องลูกนั้น
มันไม่เด้งงั้น
ต้องไม่ต้องเด้งแงะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกนั้นเลยมันไม่แตก
ลูกนั้นน่ะมันกัดได้
กัดได้มันไม่แตกมันไม่มีลมลมหมดแล้วไม่กัดคอกัน
ไว้ให้แพ้นุ่น
โอ้ไปถึงต้นไม้ได้ไง ไปไหนเหรอ
เอาลูกไอ้
ได้แล้วไปแล้วกู
หมดแรง พี่โป้หมดแรง
วะ
มา